อืมโบตันแสนสวย สีสวยมากๆ ทุกคนดู อือหือ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็แบบทั้งวันทำนู่นทำนี่เลยนะ แล้วก็ว่าจะพาทุกคนลงพริก แต่ก็ยังไม่ได้ทำคลิปนะคะทุกคน ถ่ายซิว่าตอนนี้กี่ทุ่มแล้ว ตอนนี้สามทุ่มแล้วค่ะทุกคน ต้นพริกอย่างเงี้ยที่เอาลงไปได้สองสัปดาห์แล้วนะ ต้นพริกหยวกยังดีอยู่นะคะ เอาออกมาเจอลูกเห็บเจอความหนาวเจอแดด ใบก็จะร่วงถ้าใบเป็นแบบเป็นแบบเอ่อแหว่งแหว่งแบบเนี้ยหรือไม่ใบโดนเผานะคะ ทุกคนสามารถเด็ดนะ เด็ดเดี๋ยวเขาก็จะแตกมาใหม่นะคะ เด็ดออกได้นะยังมีพริกเยอะเลยที่จะเอาลงนะ เพราะว่าสองวันที่ผ่านมาอากาศอุ่นขึ้นนะต้นพริกที่เพาะนะโตขึ้นพรึบเลย เดี๋ยวต้นเหล่านี้ที่แบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะโตงาม สตรอเบอรี่ก็รดน้ำเรียบร้อย สดชื่นในสวนเนาะทุกคนนะ สดชื่นไหมคะนู่นลิลลี่อยู่นู่นเห็นไหมคะนู่นลิลลี่ ลิลลี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนหน่อยค่ะเร็ว ลิลลี่ สวัสดีค่ะ ฮัลโหลหยา Wer bist du? Wer bist du? นี่ที่นั่งของลิลลี่ก็จะมานั่งเล่นกับแม่ในสวน ในเปล แม่นั่งเปลลิลลี่ก็จะนั่งตรงนี้นะคะทุกคน เอ้า เก้า เก้าเลย เก้า พระอาทิตย์ลาลับขอบฟ้าแล้วอะไรตกใส่หลังเป๊ะ โอ้ลูกพลัม ลูกพลัมตกใส่หลัง พลัมม่วงปีนี้ก็ดกนะคะ โอ้นี่พลัม มันก็ไม่ได้ฉีดยานะ มันอาจจะมีแมงมาเจาะหน่อยนะ ดูไปดูดอกโบตันค่ะทุกคน โบตันงามมาก สีนี้แบบโอ้โห ในกล้องมันจะออกเป็นแดงนะทุกคน แต่มันเป็นสีชมพูแบบ ชมพูเข้มๆนะ ชมพูแบบสวยอะชมพู ชมพูม่วง <laughs> เรียกชมพูบานเย็นนะต้นโน้นจะเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ ยังไม่บานนะ บานทีหลัง ได้ยินเสียงนกร้องจิ๊บจิ๊บไหมคะ จิ๊บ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 นู่นอะจิ๊บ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 แอปเปิลค่ะทุกคน อือหือ โอ้ยแอปเปิล ดกมากเลย ปีนี้มาเก็บแอปเปิลกันนะ แต่ว่าแอปเปิลน่ะจะ ได้เก็บผลช้ากว่าเพื่อนเขา แต่ว่าถ้ากินเขียวๆกินเล่นๆเปรี้ยวๆอะไรเงี้ย ก็ได้อยู่นะคะ แต่ว่าเชอรี่จะบานก่อน เอ้ย จะเป็นผลก่อนเพื่อน มาดูมะยมหน่อย มะยม ใกล้จะได้ดองอย่างนี้เอาไปดองอย่างเงี้ยเอาไปดอง ไปดองเหมือนดองมะยม อืม น่าจะได้นะ น่าจะได้นะ จะเอาไปดองก่อน แม่หนิงไม่เหงาเลยค่ะ มีลินลี่ตาม ลินลี่จะตามแม่ไปทุกที่เลยค่ะ และลินลี่ก็จะปลูกผักช่วยแม่นะคะ กินเลย กินมะยม เอาไม่กินนะมันเปรี้ยว อากาศเย็นๆแล้วค่ะ แต่ว่ามันยังสว่างอยู่เลยนะ ลูกแพรก็ติดผล นี่ลูกแพร นะ ลูกแพรติดผล เอาผึ้งมาตอมอะไรลูก ไม่มีดอกไม้แถวนี้ นู่นมีแต่ลิลลี่อยู่นู่นน่ะ ดอกเบราเรเกน เบราเบรา เบรา เบราเรเกน สีสวยแล้วก็หอมมากๆเลยนะคะ ต้นนี้คือบานปีนี้เป็นปีที่สองแล้วนะ ในช่างเธอชอบมากเธอเลยแบบ เอาเลื้อยให้แบบเห็นไหม ลวด ต่อไปตรงนู้นให้ยาวให้แบบเลื้อยลงไป มันอาจจะดูมืดๆหน่อยเนาะทุกคน แต่มันสามทุ่มยังสว่างอยู่เลยค่ะ บรรยากาศสามทุ่มกว่าๆแล้วแหละทุกคน หนิงเดินมานี่ก็ประมาณสิบนาทีแล้ว ต้นแอปเปิลนะคะ ไปดูเชอรี่เราเถอะ นี่ดอกไม้ก็สวยบานสวยมาดู ปีนี้ฝนตกชุก อือหือ โตบานสวยเลย นี่จะเป็นต้นของเขานะคะ ดอกเขาเป็นสีม่วงม่วง สวยเนาะ ลิลลี่สีเหลืองของหนิงนะคะ ก็เริ่มบานแล้วทุกคน นี่ โอ้ยทำไมมันแน่นเอียดอย่างเงี้ยตรงเนี้ย <laughs> แน่นกันเลย มาดูเชอรี่หน่อยสิ โอ้โห ขนาดข้างล่างนะเนี่ย ปีนี้ต้องผลใหญ่ขนาดแบบเออ เขียวๆยังผลใหญ่แล้วค่ะทุกคน อือหือ จะได้เก็บเชอรี่ ปีนี้ อุ้ยดกนะ ข้างบนยิ่งดก เดี๋ยวไปดูข้างบนสิ จำได้ไหมคะ โอ้โห เนี่ย ปีที่แล้วมันจะแบบเป็น เป็นแบบไม่ดกมาก แล้วก็ผลไม่ค่อยใหญ่มาก ปีนี้ดูค่ะ มันจะเหมือนสามปีที่แล้วอ่ะ ที่แบบดกๆ แล้วลูกใหญ่ๆอ่ะ โอ้โห ตอนแรกหนึ่งไม่เห็นนะ เพราะว่าฝนตกบ่อยมากนะคะ ไม่ได้พามาดูเนาะ แล้วดอกเขาก็แบบ เออ ปกติแล้วหนึ่งจะได้ชมดอกชมอะไรนะ ปีนี้แบบฝนตกไม่ได้ออกมาดู โอ้โห ความดก ดกไปนู่นเลยทุกคนดู โอ้โห เป็นพวงเลยลูกเอ้ย นี่ <laughs> อันนี้ข้างล่างนะคะ นู่นข้างบน โอ้ นี่บันไดสำหรับปลีปีน ใครจะปีนมาปีนเลยจ้า มาปีนช่วยหน่อยจ้า มาเอาเชอรี่หวานๆจ้า เอ้า มาแล้วลูกน้อยอ่ะ เอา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  แม่ไปไหนก็ไป ไปไหนล่ะคะ ตาม หนิงไม่เหงาหรอกทุกคนเนี่ย ลินดี้เป็นเพื่อนเดินไปเดินมา อืม กุดกันมากนะ กระโดดมานั่งตรงนี้ นั่งดูไก่แล้วลูก ไก่นอนหมดแล้วนั่นไก่เพื่อนบ้าน ไก่ไข่ลูก ไก่ไข่เนาะ ฮะ ไก่ไข่แล้วลูก ฮะ จ้าจ้า ยังมีอะไรให้ทำอีกเยอะ เดี๋ยวจะเก็บ ใบ เอาใบแรดิชไปอ่อมใส่หมู อ่อมใบแรดิชอ่อมอร่อยนะคะทุกคน มันเหมือนใบอ่าผักกาดเขียวน้อยอ่ะ นี่ต้นพริกของหนิงที่หนิงจะเอาลง ดู แตกงามแล้วค่ะ ดินที่หนึ่งผสมนะคะ เดี๋ยวจะว่าพาจะพาทุกคนทำอยู่นะ นู่นมะเขือก็ที่จะเอาลง แล้วก็ในสวนนี้อีกเยอะแยะนะคะทุกคน นี่ค่อยมาทำ ก็เป็นที่นั่งที่ปลูกแล้วก็ เอาสมุนไพร มิ้นท์งามๆมาตั้งวางไว้ นี่ก็จะมีนี่ดอกไม้ พวกเหล่าบรรดามะเขือเปราะนะคะ ฟักทอง อันนี้เป็นพิทาซีเรียนะคะ ชื่อภาษาอังกฤษอะไรนะ พาสลีย์ โอเค หอม โหระพาเยอรมันนะคะ บาซิลิคุม มันก็จะมีในกระถางด้วยนะคะ แล้วนี่ก็ต้นมะกรูดที่กำลังแตกใบ จะมาเก็บหอมเนี่ยค่ะ พอลีหอมยักษ์ โอ้โห หัวยักษ์มากเลย จะไปอ่อมใส่กับใบ แรดิชนะคะ นี่ใบแรดิชนะคะ หั่นล้างแล้ว แล้วก็นี่เป็น หอม นี่เดี๋ยวตำเครื่องแกงนะคะ ใส่พริกแห้ง กระเทียมนะคะ แล้วก็หอมแดงลงไป ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยแล้วก็ตำ นี่นะคะ ตำพริกแกงแล้ว ก็ตั้งหม้อ ใส่น้ำมันนิดนึง แล้วก็เอาพริกแกงลงไปคั่ว นี่แล้วก็ใส่หมูลงไปคั่วนะคะทุกคน ชิมแล้วอร่อยมากค่ะทุกคน ปรุงตามใจชอบใส่ผักลงไปค่ะทีนี้ ใส่ใบราดิชลงไปเยอะๆเลย เดี๋ยวมันก็จะยุบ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 นะคะ ปุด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 เลยค่ะ เสร็จแล้ว อือหือ เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ อืม อืม บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย